สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ วันนี้นะครับมีเกมมาแนะนำนะครับ เป็นกันดั้มนะครับ จากค่ายบันไดนัมโก้นั่นเองนะครับ เรามาดูบรรยากาศภายในเกมกันเลยนะครับ หลังจากล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> มีการให้ดาวน์โหลด โอเค ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดครับ เนื้อหานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวเกมมีความจุเยอะอยู่นะ ผมดาวน์โหลดแค่ตัวพื้นฐานมาเฉยๆนะครับ ถ้าจะเอาแบบเต็มๆเลยเนี่ย ก็หลายกิกอยู่นะครับ โอเคนะครับ หน้าล็อบบี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี begin อันนี้คือ ก็รับ เคลมพวก เขาเรียกว่า quest นะครับเออ ต่างๆนะครับ อันนี้ข้อความนะครับ ก็ไม่มีอะไร นี่ของรางวัลต่างๆก็กดเคลมไปก่อนนะครับ โอ้ได้อะไรเนี่ยหุ้ย ไม่หุ่นมาตัวหนึ่งเลยเหรอ หรือว่ายังไง นะฮะ โอเคตัวนี้ก็เคลมไปก่อนนะครับ
一つずつ進めていきましょう。千里の道も一歩からです。
โอเค เรามาดูที่ ตัว หุ่นของเราหน่อยนะครับ ตัวอัปเดตนะครับ นี่เรามีสามตัวแล้วนะ นี่ตัวเมื่อกี้ที่ได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ นี่สามารถอัปเกรดได้นะครับ อัพเวลได้นะครับ อัพสกง skill ได้นะ มันอัพทีเดียวเลยได้ไหมเนี่ย นี่สิบหกไปเลย ใช้ item อัปเดตด้วยปะหรือว่าใช้อะไรอัปเดตไม่แน่ใจนะครับ เอ้ายังมีอีกเหรอ ไม่มีแล้วนะ ตัวนี้ล่ะ นะ skill อ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับอ่ะมาดูเรามาดู gameplay กันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ เกมนี้ว่าจะ gameplay จะเป็นลักษณะไหนเดี๋ยวขอเคลมของก่อนสักแป๊บนึงนะครับ
さすがです。この調子でどんどん達成していきましょう。
อืม ก็ main stage นะครับ นี่ผมเล่นไปสอง stage แล้วนะครับ มาดู stage ที่สามกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ โอเคนะครับ ด่านแรกเรา ไม่ได้ดาวเหรอ ด่านสองได้สามดาวนะครับ ด่านสามนะครับ นี่นี่ complete แบบไหนเนี่ย ไม่มีดาวเลย มา มาดูด่านสามก็แล้วกันนะครับไป จริงๆมันต้องทำการ จัดทีมนะครับ นี่ ตัวเกมก็จะสอนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่อ่านออกก็ลองอ่านดูนะครับ ว่าตัวเกมสอนอะไรบ้างนะครับ นี่ free squad นี่นะครับ มาสิ เรามีตัวการ์ตูนอยู่ ตัวแม่ตัวละครตัวไอตัวตัวละครอยู่สามแล้วก็คนขับ คนขับมีสี่นะ คนขับมีเยอะกว่าไอเยอะกว่าหุ่นครับ auto auto เลยไหม นึงนะครับ ให้เขาเจรจาก่อน โอเคนะครับ เขาไม่ให้กดฮะ เขาให้กดกลับมาตรงนี้นะครับ กด auto ไหม confirm ปั๊บ นี่ ได้แค่สองตัวเองเหรอ ทำไมได้แค่สองตัวเองนะครับ ตัวนี้ล่ะ confirm สิปึ๊บ นี่ มาแบบนี้เลยนะครับ สี่ตัวเลย อ๋อ ใช้หุ่นตัวเดียวกันได้ครับ อ๋อ อยู่ที่คนขับ ถ้าคนขับเรามีเยอะนะครับ แต่ว่าเราใช้หุ่นตัวเดียวกันได้ด้วยนะครับ เออ ประมาณนี้นะครับ มา เราลองลุยกันไหม ชึบ อ้าว เดี๋ยวกดอะไรผิดไปหรือเปล่าวะเนี่ย เออ อย่าเพิ่งดาวน์โหลดสิ อ่ะ ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดครับ โอเค โหลดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ขอข้าม skip เนื้อเรื่องไปหน่อยนึงแล้วกันนะครับ เรามาดูวิธีการต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับ การกดสกง skill นะครับ นี่เรามาแล้วครับ มาพบยานแม่นะฮะ มีระบบ auto ด้วยนะทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราลอง battle ดูสักหน่อยแล้วกัน เอาตัวแรกก่อนนะครับ นี่ เราจู่โจมแบบถึงเนื้อถึงตัวไปเลยนะครับ ใช้ skill ตัวไหนตัวนี้แล้วกันนะครับ กด battle เลยนะครับ ปึ้งเขาให้นะครับ เอาละฮะ นี่มี cutscene แบบนี้นะครับ สามารถ skip cutscene ได้ด้วยนะครับ แต่ใครอยากดูก็ดูได้เหมือนกันนะครับ นี่ยังไง ปึ้งมาแล้วเนี่ยคนขับนะครับ นี่ฟันรถถังให้ ตุ้ม ห้าพัน damage ครับ นี่ครับ โอ้ แล้ว level up ด้วยนะ แตกหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเขาให้ทำการจู่โจมต่อเนื่องเหรอ อ่า เราจัดการตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ไหม โดยการใช้พลังนี้นะครับ battle เลย มันมีอะไรให้ดูอยู่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มา ขอ skip cutscene แล้วกันนะครับ นี่ครับ ชอบก็ให้นี่ หกพัน damage แตกเลยครับ level up ด้วยนะครับ นี่ไง หลังจากนั้น ตันนะครับ ตันนะครับ เอาละครับ ใช้ตัวหุ่นถัดมานะครับ ต้องให้ถึงนะ นี่ครับ skill นะครับ skill รอบด้านตัวนี้ถือว่าโดน damage ได้โอเคอยู่ครับ จัดเลยครับ battle เลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอ skip cutscene แล้วกันนะครับ ใครอยากดูก็สามารถดูได้นะครับ ผมขอ skip แล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะ นี่ครับ ตูม เป็นไงล่ะ โดนนะครับ ต่อมาครับ ตัวนี้ เคลื่อนตัวได้ไม่ถึงนะ damage ไม่ถึงนะครับ ก็เลือกตัวนี้ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ damage ถึงตัวไหนดีนะ อ่า ใช้ไอ้นี่เลยแล้วกันนะครับ ใช้โจมตีเลยแล้วกันครับ โดนไอ้ตัวนี้อยู่ครับ เราสามารถเลือกได้นะ จะเลือกตัวไหน เอาตัวหุ่นแล้วก็แล้วกันนะ ตัวหุ่นยนต์แล้วกันนะครับ ซัดเลยครับ โครมนะ โอ้ย skip ไป ตูม เฮ้ย ฝั่งขวามีมาอีกวะ เอาละตัวนี้ ต้องเคลื่อนตัวแบบ ฟรีนะครับ ต้องเคลื่อนฟรีนะ เพราะว่ามันทำ damage ไม่ถึงอยู่แล้ว เอาตัวนี้ยาน เฮ้ย ยานแม่ถึงวะ ยานแม่ถึงครับ งั้นก็ใส่ตัวนี้เลยแล้วกัน เอาละครับคู ยานแม่ยิงแรงมากครับ เอาละครับ สามตัวนี้หมด หมดเอ หมดเอ เขาเรียกว่าหมดอะไรนะ หมด เอ่อ หมดหมากให้เดินอะ ประมาณนี้นะ เฮ้ย ตัวนี้ก็ถึงครับ ตัวนี้ถึงอยู่ครับ แล้วก็ battle เลยครับ นี่ครับ จู่โจมครับ อ๋อ กด skip แล้วกันนะครับ skip ไม่ได้เหรอ ตูม แตกไปครับ level up เหมือนกันนะ นี่ครับ ต่อมาครับ สามารถเคลื่อนตัวได้อีกนะ เคลื่อนมาเนี่ย ถ้า damage ถึงก็เราก็ตีได้ตีเพิ่มนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ครับ ฆ่าเลย มันกำลังกระพริบอยู่นะครับ แล้วก็ซัดเลยแล้วกันนะครับ skip ไป ตูม แตก นี่ครับ level up อีกครับ max แล้วครับ ต่อมาครับ ตัวไหนที่ เดินได้ อ่า ต้องฮิวเหรอ ต้องฮิวหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตีตัวนี้แล้วกัน ไม่ได้แล้วครับ เพราะงั้นแล้วมันต้องเดินเหรอ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ ลองกด auto สิ อ๋อ มีเพิ่มตัวมา นี่ครับ เพิ่มตัวมาช่วยสองตัวครับ โอ้ม โอ้ นี่เขายิงเรากลับแล้วครับ นี่ครับ ใช่ไหม เขาน่าจะยิงเรากลับนะเนี่ย โอ้ไม่ใช่เราหรือเปล่าวะ เดี๋ยวงงอยู่ แป๊บนึง ฝั่งนี้ฝั่งเราหรือฝั่งเขากันแน่ <laughs> เดี๋ยวจบ auto ก่อน จบ auto ก่อน เดี๋ยวมันจะงงครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ โดนกลับคืนครับ เฮ้ย มีหลบด้วยแฮะ โอ้ เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวเอาครับ ยังไงต่อ เอาละนะครับ ก็เหลือแค่ตัวเดียวกันมั้งนี่นะ อันนี้เป็นของพวกเราหมดเลยนะครับ ใช้ยานแม่ยิงดีไหม ไม่ถึงนะครับ อ่า หรือจะตัวนี้ดี ตัวนี้เป็น เอ๊ะ มันเลือก defense หรอ อ่า ขยับมาประชันหน้าหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ skill ตัวนี้เข้าไป ยัดเลยครับ ปึ้งเข้าให้ action นี้ขอจบที่ข้อรถถังน้อย จอมพลัง นี่ครับ ตูม เรียบร้อยครับ ตายไหม แตกไหม เรียบร้อยครับ นี่ประมาณนี้ครับ กฎของการต่อสู้ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เฮ้ย มันมีมาเพิ่มอ่ะ มีมาเพิ่มอีก โอ้ คุยกันนานจังเลยนะ อ๋อ skip ลืม skip มี skip skip เนื้อเรื่องได้ด้วยนะครับ ทุกคนลืมบอกไปนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ level up แล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้ อ่ะ battle ต่อได้เลยเหรอ ขอแม่นางคนนี้แล้วกันนะครับ นี่เจอกับคนนี้ กด skill ตัวไหนดี ตัวนี้ skill กว้าง นี่กว้างอีก อันนี้ skill แคบ ใช้ skill แคบ พอเราไปชิดตัวแล้วครับ อ่า อันนี้เลือกอะไรเนี่ย ไม่ต้องเลือกใช่ไหม อ่ะ ซัดเลยแล้วกันนะครับ ไป คุยอะไรกันนักหนายิงเลย กด skip ครับ ตูม เฮ้ย เราโดนตีคืน ตัวนี้อะ ระยะไกลได้ไหมไม่ได้ ตัวนี้อะ ตัวนี้ เออ ตัวนี้ถึงอยู่ครับ ตัวนี้เคลื่อนหน้ามาทางนี้ เอาละครับ damage ถึงครับ จัดเลย โคมก็ให้ เอาเลยครับ เฮ้ย เจ้าหมอนี่อีกแล้วเหรอ นี่ไง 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 เป็นไง แตกไหม คุยเยอะจังเลย เรียบร้อยครับ แตกไป เคลียร์ประมาณนี้ครับ เออ นี่คือหนึ่งแมตช์นะครับ เออ ประมาณนี้นะ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ เป็นหุ่นยนต์กันดั้มนะครับผม จัดทีมลง battle นะครับผม อืม นี่นะครับ ผ่านไปนะครับ stage ที่สาม ได้มาสามดาวนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่คือโหมด story นะ story นะครับ ต่อมาอัปเกรดนะ เขาให้อัปเกรดนะครับ โอ้ อะไรอะ นักรบใหม่ครับ คนขับใหม่ ให้คนขับใหม่มา Skull หืม นี่ครับ ผู้หญิงนะ
慣れていくのね。自分でもわかる。
เรียบร้อย โอเคครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อน ขอจัดทีมอีกนิดนึง นะครับ ทีมเราดูตรงไหนนะ นี่ทีมอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม น่าใช่นะ <laughs> นี่แหละ อืม นี่ครับ ได้อาวุธมาใหม่ นี่ไม่ใช่ทีมครับ เหมือนจะเป็นสายอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ มัน ทำทำสควอตตรงไหนนะ ลืมแล้ว ตรงนี้ปะ ก่อนเข้าตีเหรอ นี่ตอนเข้าตีฮะ นี่นี่นี่สควอตอยู่ตรงนี้ บวกเข้ามา เอาคนใหม่นี่แหละนะครับ นี่ครับ ส่วนหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็เลือกมา มันมีหุ่นตัวไหนบ้างนะ เราใช้หุ่นตัวไหนไปแล้วเนี่ย ใช้ตัวนี้แล้วกัน เท่กว่า อ๋อ มันใช้ตัวเดียวกันไม่ได้เหรอ แป๊บนึงงั้นน่ะ ไอ้เขียวนี่ยังไม่มี เออ นี่นี่นะครับ ได้มาสามแล้วนะครับ สควอตเรานะ ส่วนตัวนี้ เฮ้ย นี่ บวกเข้าไปอีก อืมอืมอืม หุ่นยนต์ ตาเขียว เออ เอ้า free squad มันดึงตัวนู้นมาเหรอ ตัวนี้ก็ถูกดึงไปเหรอ เอ๊ยยังไงเนี่ย แสดงว่าหุ่นมันใช้ด้วยกันไม่ได้เหรอ ตาเขียว หัวเขียว แล้วก็ ตัวแดง อ๋อ มันดึงมา ดึงจาก squad นี้มา ซีรีส์ squad กับ free squad มันก็จะหายไปฮะ อ่า โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ถ้า auto ล่ะ confirm auto สิ นี่ สามสาม ตัวนี้ auto อีก confirm auto ฟึบ นี่ สามสี่ นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ไปสิ อ่ะ เรียบร้อย นะ ประมาณนี้นะครับ squad เรา โอเคนะครับ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ เป็นหุ่นยนต์กันดั้มกันดั้มนั่นเองนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ